อดีตสามีลูกนกสุภาพรประกาศแยกทางกลางรายการ ชมหน้าอดีตสามีลูกนกสุภาพรประกาศแยกทางกลางรายการ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวมากความสามารถที่โด่งดังมาจากเพลงคุณลำไยที่ฮิตติดหูทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับลูกนกสุภาพรล่าสุดชีวิตพลิกผันต้องกลายมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหลังตัดสินใจขอแยกทางสามีวันนี้เลยขอมาเปิดใจหมดเปลือกในรายการโต้หนูแหม่มกับพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาเป็นที่แรกถึงอดีตที่แสนเจ็บพร้อมทั้งเล่าความลับที่ไม่เคยเล่าที่ไหนโดยเธอเปิดใจเรื่องแยกทางกับอดีตสามีเอาไว้ว่าสาเหตุที่ต้องแยกทางกับคุณพ่อนิชาเริ่มมาจากเขาเป็นคนที่ชอบดื่มซึ่งเขาเป็นคนติดเหล้าแต่ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับครอบครัวแต่ในขณะเดียวกันเลยอยากมีเวลาเป็นของครอบครัวพ่อแม่ลูกถ้ามันสะสมมาเป็นระยะเวลานานเกือบ10 ปีพอมีลูกแล้วเลยคิดว่าถ้าเขาต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวและลูกจะอยู่ยังไงเจ็บปวดนะพี่ถามว่าทุกวันนี้ก็เจ็บแต่ก็ขอแยกกันอยู่ดีกว่าเพราะว่าเขาชอบแบบนั้นซึ่งลูกก็เข้าใจช่วงแรกก็ถามลูกว่าอยากกลับไปอยู่กันเป็นครอบครัวไหมลูกบอกไม่เอาไม่อยากเห็นแม่ร้องไห้ตัวเราอยากมีชีวิตที่มีความสุขอยู่กับครอบครัวเท่านั้นเองไม่ต้องรวยอะไรมากก็ได้ซึ่งรายการนี้ถือเป็นรายการแรกที่พูดเลือกจะเล่าให้พี่หนูแหม่มฟังเป็นคนแรกร้องไห้กอดหนูแหม่มเราอยากเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีครอบครัวสมบูรณ์ถึงตอนนี้ก็เหมือนคนแก่คนหนึ่งที่ต้องยอมรับมันทนอยู่กับมันเหมือนกับว่าเราให้ชีวิตเขาคืนเราก็ขอชีวิตเราคืนเมื่อถามถึงชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวลำบากไหมเธอตอบอย่างมั่นใจว่าไม่เลยค่ะต้องบอกว่าตั้งแต่เป็นลำไยจนถึงวันนี้ที่มีครอบครัวชีวิตหนูโคตรลำบากเลยซึ่งไม่รู้ว่าสบายมันคืออะไรถึงมีตัง1 ล้านตัง100,000ก็ต้องทอดไข่กินไม่ได้ไปกินอาหารหรูหราหรือซื้อแบรนด์เนมอย่างอื่นซึ่งเป็นคนมัธยัสถ์รู้จักใช้ตังค์ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนมายนชมหน้าอดีตสามีหรือพ่อของลูกของนักร้องสาวที่ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่อยู่กินกันมานานจนมีทายาทสุดน่ารักโดยสามีของเธอคือนายเดชาสุวรรณสารเจ้าหน้าที่ศูนย์ข้อมูลฝ่ายข่าวสถานีโทรทัศน์ช่องหลากสีนั่นเอง